ให้ทุกคนถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมครับ 7 x วันนี้เราอยู่ในเกม FM22 เหมือนเดิมนะแล้วก็อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกที่เรากำลังจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านั่นเองครับ ที่ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปจัดทีมจะเจอแมนซิตี้กันดีกว่าปะ ก็ line up ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ โรนัลโด ซานโช แรชฟอร์ด บรูโน่ แม็กทอมเฟลุคชอ ลินเดเลฟ แม็กควาย วิลเลียม แล้วก็ ซาโฟนอฟนะครับ DKR เหมือนจะเป็น เหมือนเจ็บอยู่นะ DKR ลืมบอกไปครับว่า นี่ครับเบนจามินเชสก็ที่ผมได้โปรโมทไปในคลิปที่แล้วก็ได้มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับ เบนจามินเชสก็นะฮะ แล้วทุกคน เราไปเจอแมนซิตี้ดีกว่าแมนซิตี้จะมาในระบบเดียวกันนะครับแต่เขาจะมาในรูปแบบ Attack นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเคาน์เตอร์นะโอเคไปลุย ของเขาริยาดมาเลเจ็บบินอะไรวะติดทีมชาติเดเย มาเลติดทีมชาตินะฮะ line up ก็จะมีเอเดอร์สันวอลเกอร์อาร์เกลาปอกดีอาร์ อย่างไวเลย ไอ้ดู line up ของซิตี้ดีกว่านะครับเอาใหม่เอเดอร์สัน วอลเกอร์ลาปอกดีอาร์ อาเก้ โรดี้เดอะบอยซิลวาโฟเดน เอ็มมูโรเอ็มมูโบเหรอกองหน้าผมใครไม่รู้ว่ะ แล้วก็ทางซ้ายเป็นแจ็คกี้ลีส่วน Manchester United ก็จะผู้รักษาประตูก็จะเป็นซาโฟนอฟ วิลเลียม แม็กควาย ลินเดเลฟ ลูกชอ เฟส บูโน่ แม็กทอม ซานโช โรนัลโด แรดฟอร์ดฮะไป เจอเกมเริ่มเคลียร์มาที่แมนอยู่วิลเลียมเปิดไปเจอไง ตอนนี้บอลอยู่ที่แมนซิตี้ แมนซิตี้ครองบอลอยู่แดนกลางยังไงคือหลังไปที่เอเดอร์สัน เกมภาพตัดมาในที่ 10ฮะทำให้แมนซิตี้ได้ฟรีคิกเดอะบอย เดอะบอย ได้ยิงมาแต่ก็ติดเซฟนะตรงนี้ แมนซิตี้ก็ยังได้ฟาวล์เหมือนเดิมที่กลางสนาม ตอนนี้แมนซิตี้ก็ได้ขยับนะฮะ ตัวนี้ครับนาทีที่ 21ยังไง Manchester United ได้ลูกฟรีคิกยิงมาแรดฟอร์ด เราเจอมาคาแรดฟอร์ดได้แบบวิ่งไปในจุดนั้นพบที่แบบ ใครเป็นคนเปิดนะลินเดเลฟเป็นคนเปิดนะ ถือว่าลินเดเลฟหรือซานโชนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถือว่าเข้าขากันได้ดีนะครับ Manchester United ชุดนี้ ถือว่าโอเคเลยแต่แมนยูได้เตะบอลแรดฟอร์ดโอ้โห บรูโน่เฟร์นันเดสได้องเข้าไปจากลูกเตะมุมนะมันทำให้ Manchester United สามารถแบบขึ้นนำเป็นประตูที่2ได้นะ เจ้าวันนี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ย แรดฟอร์ดก็ถือว่าเปิดดีครับ เปิดมาที่เสา2ดีนะไม่เปิดไปเสา3เหมือนดาโลเฮ้ ลืมบอกไปว่าดาโลผมอันนี้แลกกับเชสโก้ไปแล้วนะฮะก็เลย ไม่มีตัวเปิดเสา3แล้วไง ก็เซ็งอยู่นะ ตอนนี้ภาพตัดไปนาทีที่ 43 ยังไงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลหรือเปล่ายังไง ช่วงนี้ทดเวลาบาดเจ็บ2นาที The City of Manchester Stadium เอ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยไอสนามแมนซิตี้เขาเขียนอย่างเงี้ย เอ้ยเราจะไปดูว่าแมนซิตี้เล่นสไตล์ไหนกันดีกว่าแมนซิตี้เล่นเป็น Attack Balance Normal Balance นะฮะ ส่วน Manchester United ก็เล่นเป็นสไตล์ Counter Balance Normal Balance นะฮะ ส่วนครึ่งหลังผมจะ ขออนุญาตส่งเบนจามินเชสโกลงไปสัมผัสสนามหน่อยแล้วกันนะฮะเชสโกเป็นตำแหน่ง position forward อุ้ย เป็นตัวต่ำเหรออุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย เชสโก แล้วก็ส่งเป็นฟันเดอร์เบกไปแทนบูโน่เพราะว่าโดนใบเหลือง แล้วก็ส่งกานาโชมาลงเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไป เจ้านี้ครึ่งหลังก็ได้แสดงสถิติต่างๆครับอาเก้วินแมนเชสเตอร์ซิตี้เฮดดิบบิ้งแชร์โพซิชั่นโพส ลิ้นเป็นไรวะเนี่ยโอเคเจ้านี้อาเก้มาแจ็คกิลิตไม่ได้วิลเลียมดักได้แม่กวายเคลียร์ทิ้งแม่งเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าแฮร์รี่แม่กวาย จะมีนาทีที่61ครับยังมา62แล้วยังไงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเร่งเครื่องหรือเปล่า แมนซิตี้ยังตามหลังอยู่นะครับ จะวันนี้นาทีที่64ฮะ ซิตี้ตอนนี้ก็ซิตี้ยิงไป3เข้ากรอบไป3ไม่เป็นประตูแมนยูยิงไป4เข้ากรอบไป2เป็นประตู2นะฮะ นะครับจะเป็นนาทีที่71แล้วแมนซิตี้ ถึงนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาเริ่มเร่งเกมแล้วจังหวะนี้เฟสแม็กกอบอันเดอร์เบกยังไงเชสโก้อียังไงครับ ทีนี้เหมือนว่ารูเบนดิอาร์จะไปทำฟาวล์เบนจามินเชสโก้นะฮะ เนี่ยครับผู้ตัดสิน และรูเบนดิอาร์โดนใบเหลืองไป สารโชว์โอ้โห น่าเสียดายมากเลย ที่แบบยิงไปติดบอกนะฮะจังหวะนี้แมนซิตี้มาในบอลยังไงยังไงยังไงกูเวอร์ เวอร์เวอร์ไป โหโคตรดีเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหเราจะมาดูกันว่าเขาจะเล่นระบบ overload แล้วครับก็คือบุกแบบไม่สนอะไรแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าเกมก็ใกล้จะจบแล้วด้วย ส่วนทางด้านของ Manchester United ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า เล่นบอลช้าๆอะไรประมาณนี้ฮะไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเล่นนะ เราจะไม่แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับลินเดเลิฟลูกชอเราไปการจบไม่ได้อีกง่ายลูกชอเคี้ยวไป ภาพตัดไปนาทีที่ 91 แล้วยังไง แมนซิตี้ได้บุกอย่างต่อเนื่องแมนซิตี้วู กาเบรียลเจซูสตบมือเลยฮะจังหวะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าทำดีกันมากเลยนะ ที่สามารถแบบบุกมาโอ้โห จาก 2-0 ตีไข่แตกในนาทีที่ 80 กว่าๆแล้วแบบสามารถอันนี้ได้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดนี้ ลูกแรกได้จากเอ็มบาบูเอ็มมามูหรืออะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ละ โอเคเจ้านี้นาทีที่ 94 แล้วไควอลเกอร์โดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบถือว่าเป็นลำบากในเกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอเคเจ้าวันนี้ผู้ตัดสินก็ได้เป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ทำดีมากนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ ที่สามารถทำให้ทุกทีมแบบกระตุ้นแล้วกลับมาตีเสมอช่วงท้ายเกมได้ถือว่าโอเคมากเลยนะ ส่วนเรตติ้งต่างๆก็มีแรดฟอร์ด 9 ซานโช 8 บูโน่ 9 ส่วนตัวสำรองก็เป็นการ์นาโชนะครับที่เด่นๆ ส่วนเชสโก้กับฟันเดเบกก็ปกตินะฮะ เกมนี้ก็ไม่มีใครได้ต่ำไปกว่า 6 นะโอเค ถือว่าโอเคนะสำหรับเกมนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปในเกมต่อไปเลยแล้วกันครับเป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้ละไปโอเคทุกคนก็ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะก็จะเป็นเกม FA ครับเป็นถ้วยเก่าแก่ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะ ส่วนวูฟแฮมตันก็จะมาในระบบ ขอไปดูแป๊บ อุ้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย 5-2 ป่ะเนี่ย 5-2-2-1 นะในระบบ Attack นั่นเองครับส่วน top score ของเขาก็จะเป็นลาอูจิมิเนส top score ของ Manchester United ก็เป็นบูโน่ assist ก็เป็นบูโน่นะฮะ ถือว่าโอเคเอาเรื่องนะฮะ มาแล้วเราไปลุยกับวูฟแฮมตันกันมันเรื่อยๆอุ้ย เขาก็เจ็บแล้วก็เขาก็ติดทีมชาติก็เยอะอยู่นะวูฟก็ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ส่วนเวนดอนวิลเลียนกับแม็กไวร์เหมือนจะโดนใบเหลืองมาจากเกมที่แล้วหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จังหวะนี้ก็ได้เริ่มเกมที่101นี้นาทีที่ 1นะที่ 2 ที่ 6 ที่ 9ฮะที่ 10ฮะจังหวะนี้ วูฟแฮมตันโรเนสยังไงยิงได้ยังจะแลบอยู่ เปิดวานเข้าไปไม่ได้ครับโรนัลโด นาทีที่ 17นะครับวูฟโอ้โหระยะนี้ไม่น่ารอดนะเรียบร้อยเจอ ลาอูจิมิเนสยิงเข้าไปฮะ ถือว่าทำได้ดีฮะสำหรับลาอูจิมิเนสนะฮะ ถือว่าเป็นนักเตะที่เอาเรื่องอยู่นะครับ สั่งแบบบุกแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นครับจะบุกอย่างเดียวฮะ ผมรู้ครับว่าทีมผมไหวครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะฮะ เราจะไม่มีการเล่นแบบตะโกนใส่ผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแต่เมื่อกี้แรดฟอร์ดก็ยิงไปไหนไม่รู้นะถามจริงเถอะแรดฟอร์ดฮะ เอาละจังหวะนี้นาทีที่27นะ ยังไง นาที28แล้ววูฟแฮมตันยังไงยังถ่วงเวลาอยู่ไหม จังหวะนี้ภาพตัดไปนาทีที่35ซาเปิดวันไปยังไงตีดูโรนัลโดยิงแม่งเลยโอ้คริสเตียโนโรนัลโด ถือว่าแบบทำได้ดีครับสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสที่แบบสามารถดักบอลได้จากโจเซ่ซาที่เปิดออกมานะเปิดไม่ดีเองนะฮะ สำหรับทางด้านของโจเซ่ซานะฮะ เจ้าเนี่ยนาทีที่39ฮะตั้งนี้วูฟได้เปลี่ยนแท็กติกอยู่นะอ้าวแต่ภาพตัดนาทีที่หมดครึ่งแรกฮะ จะไปดูว่าแท็กติกของวูฟคืออะไรกันครับไป นี่ฮะอุ้ย เฮ้ยวูฟเปลี่ยนแท็กติกก่อนเริ่มเกมดอเกินปุยมุ้ย โหจังหวะนี้วูฟก็มาเลยตอนนี้เป็น balance นะฮะ ก็ถึงว่า สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็จะไป8นะก็พอละโรนัลโดให้น้องมันเกิดบ้าง มีใครเหนื่อยอีกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้ก่อนนะฮะ ส่วน ตำแหน่งที่ถนัดก็เป็นตำแหน่งของ นักเตะถนัดเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องฝืนนักเตะด้วย งั้นเรามาเริ่มต่อกันครึ่งหลังกันดีกว่าฮะโอ้โห วันนี้สถิติก็จะมีแต่วูฟวูฟวูฟอย่างเดียวเลย ทีมแมนอยู่วิลเลียมซานโชแม็กทอมวิลเลียมวิลเลียมวิลเลียมเปิดแล้วไม่ให้กูดูด้วย จังหวะนี้แรดฟอร์ดไม่ได้ลินเดอร์เลิฟยิงแม่งเลยอีเชี่ย เวอร์ไปเปล่ามึงกองเฮ้ย ทุกคน จำเอริกไบยี่ได้ปะ อันนั้นคือ กองหลังที่พอเล่น playmaker ได้แต่วิกตอร์ลินเลิฟคือกองหลังที่พอเล่นกองหน้าได้นิดหน่อยเป็นไงเชี่ยโคตรเวอร์ ลูกชอ ยิงก็สุด วีเบนจามินเซตโก้เกือบเปิดอะไรวะเรียกว่าเปิดซิงประตูแรกครับเจ้าตัวในสีเสื้อของ Manchester United ได้นะเมื่อกี้เนี่ย ตอติอย่าวิลเลียมเปิดเอาไปเซตโก้อู้เบนจามินเซตโก้มาแบบ มานัดที่2ก็ยิงประตูเปิดซิงให้กับตัวเองในฤดูกาลนี้ในสีเสื้อของ Manchester United ได้นะฮะถือว่าไม่ธรรมดานะครับอย่างเราสำหรับพ่อหนุ่มเบนจามินเชสโก้นะถือว่าถึงว่าทำไมแมนยูถึงสนใจนะฮะ อะไรฮะช่วงนี้นาทีที่68เราจะมาดูกันว่าวูฟแฮมตันปรับระบบเป็นอะไรเอ่ยเป็น control บอลแล้วนะสำหรับวูฟนะ ถือว่าแก้เกมได้ดีนะครับวูฟ เปิดไปอุ้ยเนโต้ล้ำหน้าโอเคตกใจเลย โดนใบเหลืองไปอีก นะครับซานโชไม่ได้ เราจะมาดู replay นะครับ เนี่ยดูโหเหมือนว่ากรรมการเขายังจะไม่เป่าแล้วก็มันบวกกับล้ำหน้าด้วยมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ซานโชก็เลี้ยงมาแล้วก็โดนสกัดออกไปโคดี้ เจอภาพตัดมานาทีที่ 76 แล้ว ยังไงเราก็ได้มาเปลี่ยนแท็กติกกันนิดนึงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิแล้วไม่เรียกว่าเปลี่ยนแท็กติกเรียกว่าเปลี่ยนตัวเลยดีกว่าเพราะบูโน่ซานโชอะไรมันเหนื่อยแล้วนะ ใครดีล่ะ เอา อันนี้ไปก่อนแล้วก็ฟันเดอร์เบกนะฮะ แค่นี้ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ สถิติตอนนี้ก็แมนยูยิงไป10เข้ากรอบไป6เป็นประตู3วูฟยิงไป7เข้ากรอบไป2เป็นประตู1นะ งั้นส่งบอลสำเร็จก็วูฟ57แมนยู40เอ้ย51แมนยู49ไอเชียเจ้านี้นาทีที่80 90 93โอเค เหมือนว่าเกมนี้ก็จะจบลงด้วยสกอร์3-1นะเป็นทางด้าน Manchester United ที่สามารถเก็บชัยไปได้นะในศึก FA ครับซึ่งเป็นถ้วยเก่าแก่ของแมนยูเนี่ยเอ้ยของพรีเมียร์ลีกดิ ส่วนเรตติ้งต่างๆก็จะมีวิลเลียมได้8นะแม็กไวร์เฮ้ยไม่ใช่ดิลินเดเลิฟโทษโทษโทษดูผิดครับเป็นวิกตอเรียเลิฟที่สามารถใช้เท้ายิงประตูที่2ให้กับ Manchester United นะครับเป็นประตูขึ้นนำนั่นเอง ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสวันนี้ก็สามารถสร้างโอกาสได้ดีเลยนะฮะลงไปแค่78นาทีเอง ซันโชได้แค่6นะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่ แรดฟอร์ดกับคริสเตียโนโรนัลโดแรดฟอร์ดเป็นคนแอสซิสต์นะถ้าผมจำไม่ผิดที่มงให้บรูโน่นะเอ้ยที่เปิดให้บรูโน่ปะจำไม่ได้ละ ส่วนเบนจามินเชสโก้กับโรนัลโดก็ยิงไปคนละ1ประตูนะเป็นแบบศึกแย่งกองหน้ากันเอง เยี่ยมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย